สวัสดีชาวมังกรค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ แปด พฤษภาคมคุณได้ Death นะคะ เขาได้ เจ็ด เหรียญกลับหัว วันนี้จะมี transformation ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ จบสิ่งที่ไม่ดีแล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ทั้งเรื่องงานนะคะ เรื่องความรักด้วย อาจจะหมายถึงการตกลงที่จะจบปัญหากัน เคลียร์ปัญหากันนะคะ แล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ แฟนได้เจ็ดเหรียญกลับหัว วันนี้ต้องระวังเรื่องเงินนะคะ อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังใช้เงินมากเกินไปนะคะส่วนเรื่องความรักเนี่ยวันนี้เขาอาจจะหงุดหงิดง่าย มีความอดทนที่น้อยกว่าปกตินะ อย่างไรก็ตามได้ไพ่ดีนะคะ Ask Your Angels แล้วก็ Forgiving and Learning ไม่ต้องห่วงค่ะคุณสองคนเนี่ยยังเคลียร์กันได้นะคะ ถ้ามีปัญหาหัวใจ ถึงแม้วันนี้อาจจะมีปัญหาบ้าง แต่ในอนาคตเนี่ยก็จะให้อภัยซึ่งกันและกันเสมอ Ask Your Angels เป็นไพ่ขอพร อยากได้อะไรขอพรได้เลยจะสมหวัง คนโสดสนิทนะคะ มี transformation เกิดขึ้น มีโอกาสจะได้ return กับคนเก่าๆนะคะ จะมีการให้อภัยซึ่งกันและกันค่ะ